มันตอนนี้มันป่วยกันแล้วสี่คนในวงคาราบาวแล้วจะเลิกในเดือนในปีหน้าในเดือนมีนาคมสิ้นมีนาคมเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายสิงวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดแล้วก็จะเลิกวงเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
นี่บอกเลยบอกกับพี่น้องไปเลยมันเป็นความจริงเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วมันแก่กันหมดแล้ว สามวันดีสี่วันไข้ ตอนนี้นั่งข้างๆผมก็สองคนนั่งเล่นแล้วแล้วก็อีกสองคนนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลนะครับก็เพิ่งจะฟื้นแล้วก็กลับมาเล่นฟื้นกลับมา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ โอเคมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดปลดปล่อย ยอมรับความจริงว่าเราแก่นะครับแต่เราก็ยังเก๋าอยู่นะครับใครอยากจะไปเล่นกับใครใครอยากจะทำอะไรก็ตามสบายเออนี่ขอเล่านะเป็นประวัติกันละกันต้นสังกัดทั้งหมดเนี่ย ก็เป็น อาแปะร้านค้านั่นแหละ นะครับก็เป็นอาแปะร้านค้า แล้วเขาสัญญาพวกเราก็ไม่เป็นนะครับพอไปเซ็นกับเขามันก็ถูกผูกมัดเข้าไป ตอนนั้นเราได้ตลับละหกบาท เทปตอนนั้นขายรู้สึกจะ สามหรือสี่สิบบาทหน้าปกติดหกสิบแต่ว่าใช่ไหมติดหกสิบใช่ไหม
หน้าปกหกสิบบาท
หกจะขายกันนะก็อยู่ที่สี่สิบห้าเนี่ยแต่แต่แต่เราได้วงวงละหกบาทนะครับหกบาทเท่านั้นเองแล้วเราก็ขอขึ้นมาเรื่อยๆจนเพราะสมาชิกมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มอนิเตอร์ขึ้นอีกนิดได้
ผมก็เลยไปคิดว่าเดี๋ยวกูทำเองดีกว่า
โดนเอาเปรียบเลยทำจะทำเองดีกว่า
ก็เลย ครับแล้วก็เลยทำชุดกัมพูชาขึ้นมานะครับแล้วก็ลองทดลองขายเอง ทำเองตอนนั้นแกรมมี่ก็ยังไม่เกิดยังเป็นบริษัทพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งอยู่นะครับแล้วก็ทำเองขายเองมันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกแต่มันมาประสบความสำเร็จทีหลัง นะครับตอนนั้นก็ยังใช้ห้องอัดอโซน่าอยู่นะ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นปั๊บก็เป็น Made in Thailand นั่นแหละเต็มตัวเลยที่ผมออกมาแล้วก็อาศัยแกรมมี่ โฆษณา ทีวีทำสื่อให้อาศัยแว่หวานโฆษณา
อืม
ทางเอ่อเป็นผู้คล้ายๆเป็นต้นเป็นต้นฉบับแล้วก็อะไรนั่นแหละเราก็เลยเป็น independent ตั้งแต่บัดนั้นมาเราก็เลยได้เงินม้วนละยี่สิบสี่บาท จากหกบาทเป็นยี่สิบสี่บาทซึ่งมันก็สมน้ำสมเนื้อ
อ่าฮะ กับการทำงานของเรา
นะครับ นะครับแล้วก็เติบโตมาจนทุกวันนี้เราก็ไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร ไม่มีสักถึงแม้ว่าจะอยู่กับวอร์เนอร์แต่เราก็ไม่ได้เซ็นสัญญากับวอร์เนอร์นะครับ นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับวอร์เนอร์แล้วผมให้เครดิตเขาเพราะว่าเขา เขาเป็นฝรั่งแล้ว สัญญาเขาไม่ได้เอาเปรียบนะครับเขาก็ทำ ดีดีดีเสียด้วยซ้ำอย่างที่ผมทำ bootleg ขึ้นมาเนี่ย ผมฟักกระเป๋าเองทำเองทั้งหมด โดยจุดประสงค์ของผมเพื่ออยากจะให้น้องๆที่อยู่ในวงที่ที่ยังไม่แก่เนี่ยอยากจะทำงานต่อเนี่ยได้มีงานทำต่อไป ผมก็เลยนำน้องๆพวกเด็กๆที่อยู่ในวง ไปต่อ แล้วก็บังเอิญก็เจอหลานชายเนี่ยนะครับ ดำเนี่ยนะครับ ที่เป็นเพิ่งจะอายุสิบแปด ก็จะเอาเข้ามาช่วยเป็นมือกีตาร์ด้วย แล้วก็เขาก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ก็ทำให้ผมมี หัวใจที่มันยังมีความสุขอยู่กับเพลง เพราะชีวิตผม ผมไม่ใช่นักดนตรี ผมไม่ใช่นักมือกีตาร์แต่ชีวิตผมผมเป็นนักแต่งเพลงนะครับ แล้วผมมีความสุขที่ได้ตื่นมาแล้วแต่งเพลง วันหนึ่งได้แต่งเพลงแล้วก็ได้อัดเพลง แล้วก็ดูเพลงมันออกไปสู่สังคม แล้วผมก็นอนหลับฝันดีมีความสุข ไม่ใช่เรื่องเงิน ผมฟักกระเป๋าทำทุกอย่างนะครับ แต่พอได้เงินมาผมก็เอามาให้น้องๆ ใครอยากได้อะไร ซื้อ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 ให้หมดนะครับ แล้วก็ ครึ่งหนึ่งก็เอาไปบริจาคให้กับวัด เพื่อเป็นทุนการกุศลให้กับเด็กนักเรียนที่อิ่มท้องก่อนน้องเข้าเรียน เด็กในชนบทเนี่ยกว่าจะเดินทางมาถึงโรงเรียนได้ บางคนเดินมาเป็นสิบกิโล เขามาแล้วเขาไม่ได้กินข้าวเช้าหรอก มาถึงก็เข้าเรียนเลย แต่ทำไม เพราะพ่อแม่เขายากจน พ่อแม่เขาออกบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้ว เขาก็รีบมาโรงเรียน เพราะฉะนั้นจะมีโครงการอิ่มท้องก่อนน้องได้เรียนของอาจารย์คันชิตนะครับพระอาจารย์คันชิตอกินจันโน แห่งวัดป่าสันติธรรมที่ชัยภูมิ ท่านทำเรื่องโครงการแบบนี้ แล้วก็ผสมกับโครงการของครู ครูซึ่งไปสอนเด็กบ้านนอกเนี่ยเป็นครูที่จบปริญญาตรีอ่ะพี่น้องจบมหาวิทยาลัยทุกคน เงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหมครับ สี่พัน บาท ในขณะที่ไอ้พวกนักการเมืองหาเสียงไม่ว่ามึงจะสีเหี้ยอะไรก็ตาม แม่งหาเสียงต้องหมื่นบาทหมื่นบาท พ่อมึงป่านนี้ก็ยังสี่พันอยู่นั่นแหละ